สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่ในช่วงเช้านะคะ ต่อเนื่องจากดราม่าเมื่อคืนเลย ที่มี่ได้รายงานไปนะคะ วันนี้มีความคืบหน้าอีกแล้ว เราก็เลยต้องมาพูดคุยกัน แล้วก็ดีไม่ดีเนี่ย คนนี้ก็อาจจะโดนทัวร์ลงก็ได้นะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยอะไรใครก็แล้วแต่เนี่ยที่เข้ามา ในเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่า อะไรที่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์อะไรที่มันจะเชื่อมโยงไปที่มาตรา 112 โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังกัน แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยจ้า สำหรับดราม่าอันนี้นะคะ ก็มาจากทนายเดชา ซึ่งทนายเดชาเนี่ยก่อนหน้านี้เราเคยพูดไปแล้วเนาะทนายเดชาเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบคนรุ่นใหม่ ทนายเดชาเนี่ยบอกตลอดเลยนะว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่ยึดติด เขาไม่ชอบอะไรที่มันเก่าโบราณโบราณอย่างเช่น คนเฒ่าคนแก่ที่มีความยึดติดแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าไอ้พวกเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมันอย่างงู้นอย่างนี้ แต่ทนายเดชาจะบอกตลอดนะคะว่า ประเทศเนี่ย มันจะพัฒนาไปได้ความ เจริญมันจะมีได้เนี่ยมันก็มาจากคนรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นทนายเดชาเขาบอกว่าเขาชอบที่จะให้คนรุ่นใหม่เนี่ยขึ้นมาบริหาร เพราะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆมีความก้าวหน้ามีความคิดอ่านที่มันพัฒนาไปไม่ได้ล้าหลัง อันนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่ชัดเจนนะเขาบอกมาตลอดแบบนี้ทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ย ตอนที่มีดราม่าของคุณโน้ตขึ้นมาใหม่ๆทนายเดชาบอกเลยบอกใครไม่ชอบผมชอบ ก็คือเรามองนะคะว่าทนายเดชาเนี่ยเขาเป็นคนที่ตลกปกฮาเป็นคนที่ขี้เล่นดูก็รู้เป็นคนขี้เล่นถึงแม้ว่าบางครั้งอาจจะมีกวนๆไปบ้างมีเป๋ไปบ้างนะคะแต่ว่า ทนายเดชาเนี่ยเขาเป็นคนที่สนุกสนานสังเกตได้เลยจะชอบอะไรที่กวนๆ ทีนี้เนี่ยพอไปเจอมุกตลกนะหรือว่า ทนายเดชาเนี่ยเขาคงจะดูทั้งหมด แล้วก็มั่นอกมั่นใจเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าเขาเป็นทนายเขาก็มั่นอกมั่นใจมากเลยแล้วก็บอกว่าใครไม่ชอบแต่เขาชอบ แล้วก็มีสลิ่มนะคะเอาทัวร์ไปลงเหมือนกันว่าเอ๊ะพูดแบบเนี้ย ทนายเดชากำลังจะหมายถึงอะไรกำลังส่งเสริมอะไรอยู่หรือเปล่า พอดราม่ามันหนักขึ้นเรื่อยๆกระแสมันก็หยุดไม่อยู่นะคะบรรดาอินฟลูก็ออกมาไม่ว่าจะเป็นคนเล็กคนน้อยเป็นคนที่มีอำนาจเป็นคนที่มีตำแหน่งหรือว่าเป็นคนชาวบ้านธรรมดาตอนนี้ก็โหนกระแสในการออกมาทำ TikTok ออกมาต่อว่าต่อขานกันเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็เหมือนบางรายก็จะหนักมากขึ้นนะคะโดยการขู่ทำร้ายมีการชี้หน้าชี้ตานะคะว่าอย่าให้เจอนะถ้าเจอเดี๋ยวมีจัดอะไรแบบนี้ มาดูนะคะทนายเดชาได้เตือนคนที่วิพากษ์วิจารณ์โน้ตอุดมนะคะอย่างไร้เหตุผลระวังจะเจอแจ้งจับหมิ่นประมาทแล้วก็พรบคอมถึงขั้นที่จะติดคุกได้ ดังนั้นอย่าไปบิดเบือนหรือว่าอย่าไปขยายความให้มันใหญ่โต ทนายเดชาโร่เตือนนะคะคนที่วิพากษ์วิจารณ์โน้ตอุดมแล้วก็ Netflix นะคะแบบเกินเลยแบบล้ำเส้นและไม่มีเหตุผลว่า ผมได้ติดตามข่าวคนที่วิพากษ์วิจารณ์โน้ตอุดมแล้วก็ Netflix ในการเดี่ยวไมโครโฟนล่าสุดในประเด็นคำว่าพอเพียง หากไปดูคลิปดังกล่าวจนจบจะพบว่าโน้ตอุดมไม่ได้ไปหมิ่นสถาบันหรือไปล่วงเกินอะไรเลย ขอฝากไปยังบุคคลที่วิพากษ์วิจารณ์โน้ตอุดม คุณเนี่ยควรจะไปดูเดี่ยวไมโครโฟนให้มันจบซะก่อน บางคนเนี่ยอาจจะไปดูแค่ที่เขาตัดคลิปมาสั้นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการวิพากษ์วิจารณ์ให้โน้ตอุดมแล้วก็ Netflix เขาเสียหาย แทนที่มันไม่มีข้อมูลข้อเท็จจริงปรากฏเช่นกันต้องระวังโน้ตอุดมและก็ Netflix เขาจะดำเนินคดีคุณทั้งพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็อาจจะแจ้งความหมิ่นประมาทได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะวิพากษ์วิจารณ์ใครก็แล้วแต่เนี่ยคุณควรจะไปศึกษาข้อมูลให้มันครบถ้วน หรือว่าไปดูคลิปไปดูให้มันจบก่อนไปดูทั้งหมดก่อน ว่ามันมีอะไรบ้างแล้วค่อยมาวิพากษ์วิจารณ์ ทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีข้อความใดๆที่ไปหมิ่นประมาทหรือว่าไปหมิ่นอาฆาตมาตร้ายสถาบันเลย การวิพากษ์วิจารณ์โน้ตอุดมคุณต้องทำด้วยใจเป็นธรรม แล้วก็ข้อเท็จจริงมันจะต้องปรากฏ ถ้าไม่มีข้อเท็จจริงจะถือว่าเป็นการใส่ความใส่ร้ายผู้อื่นซึ่งมันก็อาจจะผิดทั้งพรบคอมพิวเตอร์ แล้วก็หมิ่นประมาทได้ ซึ่งไอ้โทษความผิดพรบคอมพิวเตอร์นี่นะคุณอาจจะติดคุก5 ปี ถ้าความผิดในฐานของการหมิ่นประมาทโน้ตอุดมติดคุกไป2 ปี นอกจากนี้อาจจะโดนแจ็คพอตโดนเรียกค่าเสียหายทางแพ่งซ้ำเข้าไปอีก ถ้าเกิดว่าใครวิจารณ์โดยสุจริตเนี่ยนะผมไม่ว่าหรอก ทำไม ก็เพราะก็ความจริงแล้วเนี่ยโน้ตอุดมเนี่ยเขาพูดถึงตัวเอง เขาพูดถึงประสบการณ์เขา รวมถึงดารานักร้องซึ่งในที่นี้คุณโน้ตอุดมเขาก็พูดถึงคุณเบิร์ดธงชัยแม็กอินไต โน้ตอุดมก็มีอยู่แค่นี้นี่เอง ดังนั้นอย่าไปบิดเบือนอย่าไปขยายความต่อโดยที่ว่ามันไม่มีมูลอะไรเลย เรียกได้ว่าหลังจากนี้เนี่ยกระแสอินฟลูทั้งหลายนะคะ ทั้งคนใหญ่คนเล็ก ทั้งประชาชนคนรากหญ้า หรือว่าพวกนักเลงหัวไม้อะไรก็แล้วแต่ที่ตอนนี้ออกมาโหนกระแสกันก็อาจจะหนาวหนาวร้อนๆนะคะ เพราะอย่าลืมนะว่ามันก็จะบันทึกอยู่ในโซเชียลเนี่ยแหละ ถึงแม้ว่าคุณจะลบไปนะคะ แต่ว่าทุกคนก็รับ หรือว่าเสพไปแล้ว ความผิดมันก็เกิดขึ้นแล้วนะ ในเรื่องของการหมิ่นประมาทหรือว่าพรบคอม แล้วก็บางคนเนี่ยเล่นใหญ่เล่นโตจริงๆ เพราะว่า นี่จำได้ว่าทนายเดชาเนี่ยเขาออกมาบอกแต่ทีแรกแล้วว่าเขาชอบ ก็แสดงว่าคุณเดชาเนี่ยเขารับฟังทั้งหมด แล้ว อินฟลูบางคนเนี่ย เราดูทรงแล้วเนี่ยท่าทางจะไม่ได้ดูด้วยซ้ำอาจจะไม่ขำ ทั้งชีวิตอาจจะซีเรียสมาโดยตลอดโดยไม่อิน ไม่ซื้อกับมุกลักษณะแบบจิกกัดแบบนี้ ทีนี้ ทนายเดชายังได้พูดเลยบอกว่าคุณเนี่ยต้องไปดูให้มันจบก่อน ไม่ใช่ว่าคุณจะไปดูในกระแสสั้นๆ ที่เขาตัดมา แล้วคุณก็เอามาด่าเขาแบบ เลยล้ำเส้นกันไปหมดเลยอะ แล้วบางคนถึงขนาดที่ว่าจะไปขู่ทำร้ายโดยที่ไปประณามเขาด้วยซ้ำนะคะ บางคนก็จาบจ้วง ในฐานะของประชาชนคนธรรมดาก็ต้องยอมรับนะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีศักดิ์ศรีหรือว่า มีคุณค่าในตัวเอง แต่ว่าบางคนที่ไปถมถุยเขาจนชนิดที่เรียกว่าน่าเกลียด ดังนั้นการที่ทนายเดชาออกมา แจ้งแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าทนายเดชาอาจจะได้รับการติดต่อหรือเปล่า ให้มาดูเกี่ยวกับเรื่องคดีนี้ เอาละสิงานนี้กลับหัวรถทัวร์กันไม่ทันเลย ไม่รู้ว่าจะหาทางลงกันเจอหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเล่นใหญ่เล่นโตกันมากเลย ส่วนทางคุณโน้ตนะคะ กลัวที่ไหนเพราะว่าตั้งแต่เมื่อเช้าของเมื่อวานนี้แล้วก็จะมีการเล่นกับจุดประเด็นเองเลย เรียกว่าเป็นการเกาะกระแส งานของตัวเองด้วยนะคะ มีการคืนกล่องสัญญาณ Netflix หรือว่าการคืนจาน Netflix เราก็ต้องยอมรับนะว่ามันก็เป็นหนึ่งในการ PR หรือว่าการโฆษณาทำให้คนเนี่ยเกิดความสนใจ Netflix ด้วย อยากจะดูเดี่ยว special วันนี้เนี่ยแหละ ก็เล่นกันสนุกสนานเลยนะคะ หลายๆ คนก็ขำๆกันไป แล้วก็จะมีการตอบกลับดราม่าผ่านทางด้านเดี่ยวโดยตรงนะคะ โดยมีการโพสต์เพลงลองโจ๊ะที่มีการ featuring กับทางโน้ตอุดมแล้วก็สิงโตนำโชค พร้อมกับระบุด้วยว่าโจ๊ะสิครับ โจ๊ะเลย ไม่ต้องกลั้นเอาไว้โจ๊ะมันออกมา โดยเพลงดังกล่าวนะคะ มีเนื้อเพลงสุดป่วน เช่น ด่ากูนักหรอ ขัดใจนักหรอ มึงไม่ชอบกู เฮ้ย กูก็ไม่ชอบตัวเอง เฮ้ย ลองมา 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 โจ๊ะพลึมพลึม กูอยู่เหนือโลก ลิฟต์ก็เอากูบ่ลง เฮ้ย และกูไม่มีสตางค์และไม่มีสติ หน้าบ้านกูมันกว้าง ช่วยเอาทัวร์มาลงที อยากมีดราม่าโหนกระแสมาเชิญดิ เมื่อโพสต์ดังกล่าวได้ถูกแชร์ไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเลย ลองกรี๊ดดูก่อนครับ เอาจริงเพลงนี้แต่งมาเหมือนรอตอบทัวร์ล่วงหน้าเลยนะครับ กรี๊ดมันออกมาพวกแก่ดอดอ พวกหิวแสง เดี่ยวต่อไปจัดมาหนักๆเลยครับพี่โน้ต รอรับคณะทัวร์ฮ่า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 เพลงมาก่อนทัวร์ครับ ก็มาดีครับฮ่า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 
กูไม่มีสตางค์และไม่มีสติ หน้าบ้านกูมันกว้างช่วยเอาทัวร์มาลงที อยากมีดราม่าโหนกระแสมาเชิญดิ หมอหมอหมอเอาสบู่ไปถูมีหมอหมอหมอเอาสบีไปถูหมูหมอหมอหมอขอพาราเซตามอลหมอหมอหมอผมขออนุญาตลงไปฉี่
ลองมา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 โจ๊ะ
กูไม่มีสตางค์และไม่มีสติ หน้าบ้านกูมันกว้างช่วยเอาทัวร์มาลงที อยากมีดราม่าโหนกระแสมาเชิญดิ
พูดนะ
หมอหมอหมอเอาสบู่ไปถูมีหมอหมอหมอเอาสบีไปถูหมูหมอหมอหมอขอพาราเซตามอลหมอหมอหมอผมขออนุญาตลงไปฉี่
ลองมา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 โจ๊ะ
กูไม่มีสตางค์และไม่มีสติ หน้าบ้านกูมันกว้างช่วยเอาทัวร์มาลงที อยากมีดราม่าโหนกระแสมาเชิญดิ
พูดนะ
หมอหมอหมอเอาสบู่ไปถูมีหมอหมอหมอเอาสบีไปถูหมูหมอหมอหมอขอพาราเซตามอลหมอหมอหมอผมขออนุญาตลงไปฉี่
ลองมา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 โจ๊ะ
อันนี้เพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะว่าไอการทำเพลงอันนี้รอไว้เนี่ยแสดงว่าเขาก็ทราบอยู่แล้วนะคะว่าดราม่าต้องเข้าอย่างแน่นอน อาจจะเตรียมการเอาไว้หมดแล้วนะคะนี่ก็เป็นเรื่องที่ฮาไม่น้อยเลย จากการออกมาเคลื่อนไหวในครั้งนี้เรียกว่าเป็นกระแสที่แรงเกินคาดจริงๆนะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยทางคุณปวินนะคะอาจารย์ปวินก็ได้พูดไว้นะ มันก็จริงที่เมื่อก่อนเนี่ย รับรองเลยโน้ตเนี่ยอาจจะทัวร์ลงหนักกว่านี้อีกนะในสมัยที่ กษัตริย์ภูมิพลเนี่ยสวรรคตใหม่ๆ แต่ว่าพอมา ในรัชสมัยของรัชกาลที่ 10 นะคะ บางอย่างมันก็อาจจะเปลี่ยนไปค่านิยมความคิด หรือว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมมันก็ ขับเคลื่อนไปตามกระแสสังคม ครั้งนี้ก็อาจจะเป็นบทเรียนนะคะทำให้เราได้ตระหนักคิดนะคะว่าวันเวลาที่มันผ่านไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ค่านิยมหรือความคิด หรือว่าสิ่งต่างๆ มันอาจจะเสื่อมถอยไปตามกาลเวลา สำหรับในดราม่านี้นะคะ ก็ต้องมาดูกันต่อว่าเหล่าอินฟลูจะหงายเงิบหรือว่าจะกลับหัวรถทัวร์ทันหรือเปล่านะคะหรือว่าจะโดนฟ้องกันละนาวก็ต้องมาติดตามกันตอนต่อไป ได้รับฟังข่าวแล้วนะคะ อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้มี่ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ